สวัสดีค่ะ พบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family
วันนี้เราจะมาทำอะไร
เราจะมาหว่านข้าว เราจะมาหว่านข้าว
นาไหน
นาป้าใหม่
นาป้าใหม่นะครับ วันนี้เราจะมา หว่านข้าวโดยน้องผักกาดและน้องข้าวหอมจะมาพาเพื่อนๆมาหว่านข้าว ข้าวที่หว่านคือข้าวก็คือข้าวมะลิ
ข้าวมะลิ
ก็ขอ10อะไร
ไม่รู้อ่ะ
ก็ขอ15มา เริ่มหว่านเลยครับ มา
ขอ15
มา เดินมาให้ทานเพื่อนๆเร็ว เดินมาให้ทานเพื่อนๆนี่
โอ๊ยจะเดินไปตรงนี้เลย
เอาหว่านไป สมาชิกที่หว่านมีหลายคนนี่ มียุพินด้วย มีแม่หมูด้วย แม่หมูนี่ทำท่าหว่านหรอก
นี่ลูกหมู
จะหว่านได้กี่
ลูกหมูนะ หนูเป็นไข่กันเยี่ยมเหมือนกัน
น้องกาดช่วยเพื่อนหว่านข้าวไหมนี่
เอ้าก็พี่หอมหาไปหามาแล้วหนูจะได้หว่าน
เออ
งั้นผักกาดก็ถือเอานะ
เอาหว่าน
อุ้ย หวานเป็นไหม หวานเป็น
เป็นน้องกาดหว่านเป็น
นี่ตรงนี้ยังไม่หว่านเลย
เอออ่ะ
ตรงนู้นก็เหมือนกันถ้าเป็นหวาน หวานตรงนั้นมันเป็น ตรงเราเดิน
เข้มแข็งหน่อยยุพิน เวลากินเรากินเอากินเอา เวลาทำงานแล้วก็งอยงอยงอย
โอ้ยจะโยนอย่างนั้น
อย่าว่าหนาเด้อมัน บ่เกิดได้หอม
มันเกิดที่พอมันมีเม็ดลีบน้ำ
บ่ได้ขัด
ขัดอยู่
เริ่มยืนแล้วครับทีนี้ ข้าวหมดพอดีนะครับเพื่อนๆเราจะมาโชว์การเติมข้าว
ขึ้นมาสิรถเขาจะถ่ายแล้ว
เราจะมาโชว์นะครับว่ายุพิน จากที่กินข้าวเยอะที่สุดในบ้านนะครับ ครูยุพินนะครับบ้านเราเนี่ยมีอยู่4คนเนี่ยครูยุพินจะกินข้าวเยอะที่สุดนะครับ เวลาทำงานจะทำงาน เข้มแข็งไหมนี่ดูนะครับทักษะการจอกข้าวการเทข้าวนะครับเนาะ น้องผักกาด มองกล้องหน่อยเร็ว สู้ไม่สู้วันนี้
ชู
วันนี้หว่านประมาณกี่ไร่ครับเนี่ย วันนี้หว่านข้าวประมาณ16ไร่นะครับ
หาเกือบ
หลังจากวันนั้นเราหว่านไปประมาณ20 ไร่วันนี้ก็ 16ไร่เนาะ
หวานเท้าหนูเกือบแดงนะท่วมหัวเมื่อวาน
ก็เดี๋ยวตาม พี่ข้าวหอมและน้องผักกาดไปเลยนะ
ตานะ นี่มาอยู่ข้างพี่ เออจริงแต่ต้องอยู่ โอ๊ยโอ๊ย มาเข้ามาตรงนี้เลย เขายังไม่ไถตรงนี้เขายังไม่ไถมา ก็จะเอาไว้ด้วยกัน โอเคไป นี่ข้าวใคร ข้าวใคร คุณพ่อการนะคะถือแต่กล้อง
วันนี้พ่อไม่ได้หว่านด้วยนะครับเพราะว่าพ่อไม่ค่อยสบายครับ
พ่อแม่ค่อยสบายหรือว่าตัว
พ่อไอก็เลย พ่อไม่ได้ตัวนะพ่อไอ มันทำให้คายข้าวมันเข้าคอมันจะทำให้ไอ และมันจะไปทำงานไม่ได้ ถ้าไปทำงานไม่ได้ ก็คือไม่มีรายได้
อากาศวางห้างนั้นเดี๋ยวพี่จะหวัดห้องนี้
เดินไปพร้อมกันเป็นหน้าเดียวกัน ไปอย่างนี้นะครับ
ทำไมพ่อมีแต่ตัวลูกล่ะ
พ่อเป็นตัวอะไรลูก
พ่อตัวว่าพ่อเป็น
เดินช้าๆเดินพร้อมกับเพื่อนหอม เวลาเดินอย่าเดินไป
ดูข้าวหนูสิ
ก็นั่นแหละก็อย่าไปเดินก่อนเขาเดินไปพร้อมกันมันจะได้ถ่ายภาพมาสวย พยายามไปพร้อมๆกัน เด้อมันจะได้เป็นแถวเป็นแนวมองไปเห็นหลายๆคนนี่เห็นไหมมันมองไปอย่างนี้มันเห็นเป็น 7-8 คนนู่น
ไปเลยไหมคะ
ไปพร้อมๆกันอย่างนี้แหละไป
พ่อไม้ข้าวจะหมดแล้ว
น้องกาดตัวเล็กมายืนฝั่งนี้จะได้เห็นหน้าใหญ่ มายืนฝั่งนี้ งั้นแหละ แล้วก็หันหน้ามาดูกล้องด้วย
โอ้ยอย่า
เขาเมื่อครับกำลังสิจอกครับบัดนี้ เขาเมื่อ น้องกาด น้องกาด น้องหอมน้องกาดก็ไปเติมแรงมาแล้ว นะครับไปกินเป๊ปซี่มาแล้ว เติมแรงมาแล้วก็จะมาหว่านต่อเลยนะครับอาชุ ทักทายเพื่อนหน่อยเร็ว น้องกาดทักทายเพื่อนๆหน่อยเร็ว น้องกาด หันหน้ามามองกล้องด้วย
โอ้ ฮัลโหล
วันนี้หว่านข้าวเป็นไง สนุกไหม
สนุกสนุกสนุก
อากาศร้อนไหมวันนี้ อากาศร้อนไหม วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเนาะ
อากาศไม่ค่อยร้อนค่ะ อากาศเย็นสบายเลยค่ะอากาศออก
เพราะว่าเมื่อคืนมันฝนตกนะครับวันนี้เช้ามาก็เลยไม่ค่อยร้อนเนาะ มาเรื่อยๆเลยตามน้องผักกาดดูด้วยว่ามันเขาหว่านถึงไหนครับ มา ข้าวหมดแล้วไปเติมนะข้าวหมดแล้วไปเติมนะ ไปเติมข้าวก่อนไป
ตรงนั้นก็ไม่มีตรงนั้นดีกว่า
ไปเติมข้าวกับพ่อใหญ่จันไป เติมข้าวมาแล้วนะครับ
เราจะมาเริ่มหวัดตรงนี้เลยนะ
หว่านตัดหน้าตัดหลังไปเลย หว่านมาหาตากล้องสิ หว่านกลับคืนก็ได้ไม่เป็นไร
แต่ก็บอกว่า ไม่ว่าไปกองกัน
อย่าหว่านกองกันอย่างนั้นหว่านแรงๆ อย่างนั้นแหละ หว่านค่อยมันกองกันตัวเนาะ
โอ้ย เขาบอกว่า
มาเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆเลยฝนจะ ตากแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็พร้อมหว่านนาต่อไปแล้วใช่ไหมคะ น้องผักกาดนี่ก็คือสายฝนแสงแล้วก็
ไปหว่านงานต่อไปทีนี้
บ๊ายบาย หว่านตรงหัวตัวเอง
วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นี่
เป็นวันที่
วันเสาร์ที่ 15 พฤษภาคมนะครับ
15
2564 เป็นการหว่านข้าวนาที่2ของเรา ข้าวมะลิกขอนะครับ วันนี้ก็หว่านไป16ประมาณ16 ไร่นะครับ น้องผักกาดและน้องข้าวหอมก็ มาหว่านเองเลยนะครับ
หวาน หวานตรงนี้สิ
เดี๋ยวเราก็จะหว่านไปเลย
อย่าเพิ่งถามไปผมกัน ถามไปผมกันโอ้ กัน
ยุพินก็ทำงานได้2 นาทีก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ เซาโฮโฮบ้านหมู เซาโฮโฮแล้วนะครับ เวลากินบุบบับบุบบับบุบบับครับ เวลาทำงานในเซาโฮโฮ
ดูหนูอ่านข้าวเพื่อนดูหนูอ่านข้าว
เวลากินละกินบุบบับบุบบับเวลาทำงานงอยงอยงอยนะครับ <laughs> เวลากินบุบบับบุบบับบุบบับ เวลาทำงานงอยงอยงอย
ใหญ่เนี่ยเนาะ
นี่จิกก็เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปหว่านข้าวสิกวนมากวนทำไมตัวเล็กมากวนทำไมนี่
แล้วก็กล้องเลยค่ะ นี่ มัน เป็น ค่ะ
เวลาร้องไห้ ที่นี่เป็นเขตทุ่งกุลาร้องไห้ว่าสันเด้อ
เฮ้ยเด็กหญิงผักกาดดูค่ะเด็กหญิงผักกาด พี่ทำอะไรฮะ
เขาหวานเขาไม่ให้โรย
ก็ลอยได้
เป็นเอ็ด กุลาร้องไห้
เออเออเออ
ก็บอกว่าให้หวาน นั่นคือการ อุ้ย เดี๋ยวเราไปเติมข้าวกันนะคะ เราไปเติมข้าวกัน
เมื่อยแล้วครับ ไอ้ทองกินเยอะเริ่มเมื่อยแล้ว โอ้ยทอง โอ้ยทอง โอ้ยทอง
อุ้ย
ช้าๆรอเพื่อนด้วยรอเพื่อนด้วย
รอเพื่อนด้วยรอเพื่อนด้วยเดี๋ยวข้าวมันหมดก่อนนะคะเด็กหญิงผักกาด พี่หอมจะตก รีบมานะคะ โอ้ยแย่งอากาศ
เรามาเติมข้าวกันครับ โกยครับโกยใส่ครับ เอาลองน้องผักกาดจะทำงั้นมันเหีย
แทนที่พี่จะ
มันเหียครับ
แทนที่พี่จะ ยกกระ ถึงนอน นอนนอน
เติม
พี่ต้อง นี่พี่เกียร์ใส่ พอแล้ว เห็นไหมเคล็ดลับแบบนี้ใช้ได้กับทุกคน
ป้าไปเถอะ
เดี๋ยวเราจะ หวานมาจากทางไหนอ้าวเด็กหญิงผักกาดอ่ะดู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 
หวานมั่วแล้ว
ดูดูดูหวานใส่กล้อง
ดูมั่วแล้ว
ใส่กล้อง
เจ้าตัวน้อยเนี่ยมั่วมั่วที่สุดเลยเจ้าตัวน้อย
ตรงนี้เพื่อนๆ
ดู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 หวานยังไงหวานอย่างนั้น
ฉันหวานข้าวไม่เป็น
มันก็เหี่ยกองกันในตีนนั่นตัวละ
ซูโม่เหรอ ไม่ใช่ซูโม่ฉันจะต่อยแก ไม่
โอ้ก็ว่าอย่างนั้น
แน่ใจช่วยเถอะ
เล่นแล้วครับ เล่นแล้วครับ ไม่หวานแล้วเล่นแล้ววิ่งแล้วครับ
ช่วยหนูด้วย
เริ่มเป็นผีบ้าแล้วพ่อก็จะมอบรางวัลให้ผีบ้านะครับทีนี้ นี้เราเอาสปอนเซอร์มาแล้วเราจะแจกนะครับ ให้สมาชิกนะครับ ที่มาหว่านข้าวหว่านมาสุดหน้านาก่อนครับ
มาได้ถึงมาเจอนะก่อนเดี๋ยวหนูจะแจก
นะครับ
ว่าดีมาต่อแถวรับเดี๋ยวหนูจะให้ป้าใหม่ผักกาดให้ หนูจะให้ป้าใหม่
หมาหนัก ประกาศเนาะ
หาสปอนเซอร์ไปแจก
แจกยายหลวยหน่อยแล้วลูกแล้ว ยายหลวยก่อน ขอบคุณค่ะ โอ้น้องกลัวเลย
ผักกาดต้องแจกนู้น
พ่อด้วยพี่ลินไงพูนไปให้ลุง คุณไปให้ลูกอ่องไปลูกไป ดื่มสปอนเซอ
ไปหาลูกออก
ร์
ไปเดี๋ยวพี่พาไปเอง
วิ่ง
เสริมพลัง <laughs> เสริมพลังก่อน
นะครับยุพิน วันนี้100 ปีทำงานครั้งหนึ่งนะครับ
เกิน
10 ปีมาหว่านข้าวเทื่อหนึ่งนะครับ
หืม <laughs> เฮ็ดนาซุปีก็ต้องหว่านซุปีตัวเนาะ
10 ปีมาพ่อเทื่อหนึ่งนะครับ
หว่านเอง หว่านเองเฮ็ดเองไถเองเกี่ยวเองทุกอย่างฮะ
ก็ไว้สิแหม่ ก็หนูเป็นลูกชาวนา
เออก็ลูกชาวนาเนาะก็จำเป็นก็ต้องหว่าน
หนูทำตลอด อย่าเหยียบเรือรถ ต้นมันปุ่งถึงข้าง
สดชื่น มีแห้งขึ้นหลายเติบอยู่ โอ้
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ
เราหว่านข้าวเสร็จแล้ว
เราหว่านข้าวเสร็จแล้วเราจะกลับบ้านแล้วขึ้นรถแล้ว
หว่านข้าวเสร็จแล้วกลับบ้านแล้ว
ขึ้นรถแล้วนะครับเนี่ย
อืม อ่ะพี่หอม
เสร็จแล้วนะครับ น้องผักกาดก็กินอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้เล่นเมื่อยหมดกำลังแล้วกินแล้ว
นี่ อ่ะทำหน้ายิ้มแย้มเลยนะ ยิ้มเนี่ยนะ ยิ้ม
หนูจะนั่งใกล้ๆพี่หอม
อ่ะยิ้ม เอออ่ะพี่หอมยิ้ม
ตอนนี้หว่านเสร็จแล้วนะครับรถไถก็กำลังไถอยู่นู่น
เอาถ่ายสวยๆเนี่ยถ่ายภาพนี่ ถ่ายภาพนิ่ง
ขึ้นรถแล้วเตรียมกลับบ้านนะครับ ไป กลับบ้าน
<laughs> จ้าเดินทาง
ก็ คลิปนี้ นะครับ
จบตอนนี้เลย
คลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์
พี่กาบนั่งดีๆลูก
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
โอเค เจอกัน